ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้บ่าวก๊อตแน่แม่ แฟน YouTube ทุกคน ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ Esan channal ครับ บ่าวก๊อตหัวหยองคือเก่าพี่น้อง บ่าวก๊อตหัวหยองหัวกุด วันนี้บ่าวก๊อตสิพามาอบมันกินพี่น้อง มันแก๋ว มันแก๋วหวานเกาหลี นี่พี่น้อง เบิ่ง งามบ่ หัวน้อยอยู่พี่น้อง หัวน้อยๆ มันยังบ่ทันได้นั่นหรอกพี่น้อง อันนี้มันคือสิเป็นมันของอันปีกายเนี่ยพี่น้อง บ่าวก๊อตว่าสิอบซะเนาะ อบกิน ให้มันก็นอนกินเด่น บ่มีหม่องหาอยู่หากินปานใดดอกพี่น้อง อยู่นี่มันนั่น มันอึดมันอยาก หม่องอยู่หาอยู่หากินก็มีแต่หม่องงมหอยกับหม่องอันนั่นเท่านั้นแหละพี่น้อง บ่คือบ้านเฮา คิดฮอดบ้านเฮาอยู่พี่น้องเอ้ย ไต่กบไต่เขียด นี่ มันหัวน้อยๆ นี่ นี่พี่น้องเนี่ย น้อยๆ นี่ แต่ว่าแซ่บเด้พี่น้อง มันหวาน หวานดีเด้พี่น้อง มันคือ คำแม่นนั่นก็คือมันหวานญี่ปุ่นแหละพี่น้องเนี่ย ไปก่อน น้อง อันข้าวเฮาสุกแล้วมั้ง เดี๋ยวจุดไฟก่อน ข้าวเฮาสุกแล้วมั้ง อ้าว แก๊สคือบ่ติดเนาะ บัดนี้พี่น้องเอ้ย มัน เออ ติดแล้ว โอ้ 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 ติดยากแท้ เตาอบ เตาอบแก๊สพี่น้อง พอบ่ พอแล้วเนาะ มันเต็มถาดแล้วเด้ แม่พี่น้อง ตะเปาะตะแปะบ่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเอาอยู่เด้อเนี่ยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวให้มันเพิ่นปลูกใหญ่ก่อน อันนี้คือที่มันของปีกายนี่พี่น้อง บ่ทันกับปลูก เพิ่นปลูกในเฮานะพี่น้อง ก็บ่ฮู้คือกันว่ามันได้จั่งใด เฒ่าแก่เพิ่นเอาให้ พุ้นละพี่น้อง ถ้ามาเบิ่งบัดสุกเด้อ ว่าเป็นตาแซ่บบ่ บ่าวก๊อตสิจวดให้เบิ่ง สิรับประทานให้เบิ่ง ข้าวสุกแล้ววะพี่น้อง เบิ่งบ่าวก๊อต โอ้ นึ่งข้าวรูปอย่าง โอ้ ได้ย้อนอยู่ ว่าก็ได้ ได้ย้อนอยู่ ได้ย้อนอยู่พี่น้องเอ้ย ได้ย้อนอยู่ เดี๋ยววางมันก่อน มันกองข้าวใส่เนาะ กองข้าว โอ้ พี่น้อง กองข้าวบ้านเฮาเลยพี่น้องเนี่ย ซื้ออยู่รถไถพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวมื้อใดก่อนสิถ่ายรถไถให้เบิ่งดอก เว้าแล้วก็ลืม นั่น ผู้ใดยังบ่ทันมาเที่ยวรถไถพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่ง รถไถมันมีซุอย่างเด้อพี่น้องเด้อ รถไถอยู่ประเทศไหน เพิ่น เออ ใส่ข้าวใส่น้ำไว้พี่น้องเอ้ย ยุ่งสิล่ะ สาวอูบ่ค่อยสบายพี่น้อง ก็ซอยเฮ็ดซอยกันไปพี่น้องเอ้ย ค่อยซอยเฮ็ดซอยเบิ่งซอยแยงกันไป โอ้ย เดี๋ยวบ่าวก๊อตสิพามากิน เดี๋ยวสิพากินข้าวกับมันแก๋ว <laughs> แซ่บอยู่เด้ กินข้าวกับมันแก๋วหวานนะ อ่ะ เอาละ ลงตัว มันจะเลี้ยวขึ้นตัวพี่น้อง โอ้ เอ้า โอ้ บ่าวก๊อตหลงไปปิดไฟ ตาย มันก็บ่สุกเลย <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ย จังซี่แล้ว โอ้ยเนาะ ลงมาปิดแก๊สพี่น้องเอ้ย ใส่ข้าวแล้ว ปิดแก๊สเนาะ โอ้ย ถึงพอปะนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ มันสั่นด้วย จี้ล่ะพี่น้อง เลิกงานมาก็หาเนาะ เฮ็ดกินเล่นเนี่ยยังไว้ละพี่น้องหลายอยู่เนี่ย เดี๋ยวจะเอาไปฝากกันพี่น้องเด้อ ทางกลับไทยอ่ะ โอ้โห คือที่โดน <laughs> มันที่บ่อนเน่าบ่หรือ เออ จ๊ะเอ๋ ไปอาบน้ำมาพี่น้อง สุกแล้ว มันสุกแล้ว สุกแล้ว สุกแล้ว มาพี่น้องมา สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว โอ้ สิเหี่ยวหน่อยนึงเด้อพี่น้องเด้อ
เหี่ยวคือเจ้าของแท้
เออ สุกโดนแล้ว ข้าแต่อาบน้ำอยู่ ข้าแต่อาบน้ำอยู่ มันแก๋วพี่น้อง มันแก๋ว มันแก๋ว อันนี้ของแท้พี่น้อง มันแก๋วเด้อนะ เขาเอิ้นว่ามันแก๋วหรือมันเทศนั่นเอง อันนี้สองพยางค์นะพี่น้อง มันแก๋ว <laughs> โอ้ย เราเอาภาษาบายไหมล่ะ นี่ของแท้พี่น้อง มันแก๋วหวานพี่น้อง มันแก๋วหวาน โอ้ เขาหลอกแค่แรก แต่ได้ใจความพี่น้อง <laughs> เขาหลอกแค่แรกแต่ได้ใจความ มันแก๋ว <laughs> โอ้ยเนาะ ว่าไปไงล่ะ เอาพี่น้อง ประมาณนี้ละ มันแก๋วพี่น้อง มันก็ที่ประมาณนี้ละนะ
ปอกก่อนมาเนี่ยพี่น้อง
มันนี่ละ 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 มันพุ้นนี่ละ โอ้ย บ่เล่นพี่น้อง บ่เล่น โอ้ย บ่มมัน เออ
เอาไปกินกับหยังก่อว่าก่อน
โอ้ย กินกับข้าวลองเบิ่งแหน่ ที่เป็นจั่งใด มัน โอ้ หวานอีหลีเด้ หวานแท้เด้ เนี่ยพี่น้อง กะลอดแลด กะลอดกะแลด กะลอดกะแลด เดี๋ยวพี่น้อง
เขาถามมาเบิ่งตอนปอกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถ่าโดนนี่เนี่ย บ่าวก๊อตโซสิปอกเบิดนี่
ไป ก็ต้องใช้เวลานิดนึง มันพะนะ <laughs> มาแล้วพี่น้อง มันแก๋ว มันแก๋ว มันแก๋วหวานเกาหลีพี่น้อง
ปอกเสร็จแล้วจ้า ปอกเสร็จแล้ว
เอา เอา อันนี้เก็บไว้ได้
เพิ่นว่าสิกินกับข้าวซั่นพี่น้อง
ไม่ กินกับข้าวแล้วเนาะ
หากก็เคยเห็นนี่ล่ะ
โอ้
สาวอู มันหวาน หากก็เคยเห็น
พี่น้องเอ้ย นี่ เฮาหวาน เอาคำเข้ามาจั่งซี้นะ มาบี้เนี่ยพี่น้องเนี่ย บี้เนี่ย นี่บี้เนี่ยพี่น้อง เนี่ย นี่ นี่พี่น้องเนี่ย นี่ นี่เนียง เนียง เนียงเขาน่ะ หวาน มันหวาน มันหวาน
ข้าวเหนียวปิ้งซั่นดอกบ่าวก๊อต อันนี้ข้าวเหนียวนึ่งเว้ย
ไม่เป็นไร หวาน หวาน แซ่บพี่น้อง หวานมัน แต่ว่ามันแก๋วบ้านเฮานี่ กินมันสิบ่หวาน มันสิบ่นั่นปานใด เขาต้องมีน้ำตาลน้ำเชื่อมนี่ จัดเลย พี่น้อง บ่าย อันนี้เขาเอิ้นว่าบ่ายพี่น้อง บ่แม่นเที่ยงเด้อน่ะ บ่าย แล้วก็บ่แม่นเช้าพร้อม บ่าย <laughs> แซ่บพี่น้อง เอาพี่น้อง มาบ่าวก๊อตสิป้อน เข้าท่า เข้าท่า ปลาเหลือ แซ่บเลย แซ่บ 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 มันแก๋วพี่น้อง มันแก๋ว นี่ละ อันนี้สองพยางค์พี่น้อง ของแท้ ของแท้และของจริง ไม่โดด ไม่โดด มันแก๋ว เอาอีกแล้ว มาเว้ย พี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมนะครับ อันนี้คือเบิ่งรูปหัวใจพี่น้อง สร้างรูปหัวใจ มันจะรูปหัวใจ เข้าโหมดมุ้งมิ้งสักหน่อย <laughs> ก็ตีหัว อ๋อ เออ เฮ็ดเด่นติ แซ่บ แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง แต่ว่าต้องหามันแก๋วหวานเด้ มันแก๋วหวาน เข้าใจบ่ ถือว่าโอ้ แต่ว่ามันทรงแข็งๆ จังเลย ทรงแข็งๆ เดี๋ยวหาน้ำก่อนเด้อ แป๊บนึงเด้อ เดี๋ยวหาน้ำก่อนแป๊บนึง แป๊บเดียว แค้น ทรงพระแค้น แค้นมาก เขาแค้นมาก เขาก็เดินเข้าไปข้างตู้เย็น แล้วเขาก็เปิดตู้เย็นออก แล้วก็เอาน้ำออกมา เขาแค้นมาก เขาก็กระดกน้ำเข้าไป เพื่อแก้แค้น เขาแค้นมาก นี่คือการแก้แค้น การแก้แค้นของสูตรคนหัวหยอง คือการกินน้ำเข้าไป เมื่อคุณเกิดอาการแค้น
ลาวแค้นข้าวเหนียว
<laughs> บ่แม่นแค้น บ่แม่นแค้น โกรธแค้น โกรธหยังเนี่ย แค้นมันคือมันแน่นท้อง โอ้ ไม่แน่นท้อง คือมันที่ ห่วย มันแค้นละ จักอีบางเลย บอกก็ไปก็มาไป เอาอีกไหมสักคำสิ พอเป็นกระใส กินพอเป็นยา อย่ากินมาก เดี๋ยวมันจะผอม โอ้ พี่กิน ไม่ผอม ไม่อ้วน พี่น้องเอ้ย แต่อยู่จั่งซี้ละ เดี๋ยวพี่บอกคำใด มีแนวเว้าดอก กินได้
บ่ดูดบ่ได้หรือ นิ้วคือดูดสุภาพแท้
เอามันทีนี้น่ะ บนนั้นนะ เอาคำนี้ พอไอ้แปะ กินคำแง่ไปมันแค่ อ่ะ สรุป มันแก๋วพี่น้อง มันแก๋ว บ่เราอีก ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้บ่าวก๊อต Esan channal เด้อพี่น้องเด้อ ครับ แล้วก็สิได้ บ่าวก๊อตก็สิได้เฮ็ดคลิปอีกใหม่ต่อไป พี่น้องอย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามผลงานเรื่อยๆ อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้องเด้อ ครับ สวัสดีครับ